4 เทคนิคลดดื้ออินซูลิน 1. จำกัดเวลารับประทานอาหาร รับประทานอาหารแบบ intermittent fasting คือการรับประทานอาหารตามช่วงเวลา เพิ่มช่องว่างระหว่างมื้ออาหารทำให้ร่างกายสามารถนำไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้ แบบที่ 1 4 4 12 คือมื้อแรกห่างจากมื้อที่ 2 4 ชั่วโมง มื้อที่ 2 ห่างจากมื้อที่ 3 อีก 4 ชั่วโมง แบบที่ 2 16 8 คือการจำกัดเวลารับประทานอาหาร 16 ชั่วโมง สามารถรับประทานอาหารในช่วงเวลา 8 ชั่วโมง 2. การรับประทานอาหาร โปรตีน ไขมัน ใยอาหารคุณภาพสูง ลดการรับประทานน้ำตาล ซึ่งเป็นต้นเหตุของภาวะดื้ออินซูลิน 3. ออกกำลังกาย อย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ 30 นาที 1. การออกกำลังกายที่มีผลต่อหัวใจและหลอดเลือด วิ่ง ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน 2. ออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน วิดพื้น ซิทอัพ การยกน้ำหนัก 3. การออกกำลังกายให้เกิดการยืดหยุ่นทำให้กล้ามเนื้อเส้นเอ็นยืดหยุ่นได้ดี เช่น การเล่นโยคะ และถ้าง่ายกว่านั้นคือรับประทานใยอาหารสูตรเฉพาะ รู้จักไฟใยอาหารสูตรเฉพาะในตอนหน้านะครับ